สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวป้ายที่มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำข้อความกันง่ายๆสามข้อความแบบนี้นะครับ ข้อความแรกก็เป็นยินดีต้อนรับนะครับ ต่อไปก็ให้แสดงเวลานะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวแสดงสำหรับอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้สำหรับอุณหภูมินะครับ ทำง่ายๆสามชุดข้อความแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังร้อนเลย ตอนนี้มันจะเป็นป้ายที่มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิติดไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่ตัวป้ายนะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวบอร์ด ดับเบิลยู หกศูนย์ นะครับ ก็เชื่อมที่ตัวนี้นะครับ ถ้ามันถาม password ใส่ password ตัว W แล้วก็เจ็ด แปด เจ็ด เอ้ย ทั้งหมด แปด แปด ตัวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย ตอนนี้นะครับ W แล้วก็ แปด เจ็ด ตัวนะครับ กดเชื่อมต่อ อืม ตอนนี้ต่อไปเราก็เข้าไปที่โปรแกรม LEDART ของเรานะครับ มันจะขึ้นแผงควบคุม แอล อี ดี นะครับ มันบอกว่า อ่า อาจไม่มีอินเทอร์เน็ตที่พร้อมใช้งานก็กดไปก่อนเชื่อมต่อเสมอไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องเชื่อมป้ายไปตัว เอ้ย เราต้องเชื่อมตัวมือถือของเราไปที่ป้ายนะครับ ถ้ากดมาที่อุปกรณ์แล้วขึ้นแบบเนี้ยขึ้นตัว อ่า ชื่ออุปกรณ์ปุ๊บก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับ กดไปที่แสดงนะครับ กดแสดงกดเครื่องหมายบวกนะครับ กดใหม่ กดกำหนดด้านล่างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกจะทำเป็นเวลา อันดับแรกเราก็ลบข้อความเก่าทิ้งก่อนนะครับ ลบข้อความเก่าทิ้งก่อน กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ กดเป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้นาฬิกาเราไม่แสดงวันที่ เพราะว่าป้ายตัวนี้มันจะเล็กนิดนึง แต่เพื่อนๆก็สามารถสั่งเป็นป้ายตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะไม่แสดงเวลาไม่แสดงสัปดาห์ แสดงแค่ชั่วโมงกับนาที อ่า ตอนนี้อันที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมากดที่ตัวแสดงตรงนี้นะครับ นะครับ ว่าเราจะแสดงว่าตอนนี้เราจะให้แสดง สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มากำหนดเวลาเล่นได้เลยว่าจะให้โปรแกรมหนึ่งแสดง สิบ วินาที เลือกไปที่ สิบ นะครับ เปิดเครื่องหมายถูก กด back เรามาโปรแกรมที่สองนะครับ กดโปรแกรมใหม่นะครับ ตรงนี้โปรแกรมใหม่ ต่อไปเราจะให้แสดงอุณหภูมิ กดลบข้อความเดิมนะครับ กดเครื่องหมายบวก เลือกอุณหภูมิและความชื้น ตอนนี้ข้อความลบไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวป้ายเราจะมีขนาดเล็ก อ่า ตอนนี้มันก็จะโชว์อุณหภูมิแล้ว ชนิดเซ็นเซอร์เลือกเป็นตัวนี้นะครับ ตัวฝั่งเครื่องหมายถูกที่ผมเลือกอยู่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกำหนดเวลาแสดง ส่วนว่าตอนนี้จะให้แสดงที่ ห้า วินาทีแล้วกัน ห้า วินาที ตอนนี้หน่วยนาทีนะครับ ตอนนี้หน่วยวินาที ห้า วินาที กดตกลง นะครับ อ่ะเราไปทำโปรแกรมที่สามนะครับ ตอนนี้เป็นโปรแกรมที่สามนะครับ กดคำว่าโปรแกรม ปึ๊บตอนนี้ให้พิมพ์ข้อความนะครับ เราพิมพ์คำว่ายินดีต้อนรับ ตอนนี้เราพิมพ์เสร็จแล้วข้อความยินดีต้อนรับนะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงเราก็มาปรับฟอนต์ให้มัน ให้มันสำหรับตัวที่มันขนาดพอดีให้เราอ่านง่ายนะครับ กำหนดเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้ กำหนดเป็นซ้ายอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้อาจจะเร็วไปก็ กดเพิ่มตัวเลข speed ไปหน่อย ยิ่งสูงยิ่งช้านะครับ ยินดีต้อนรับฟ้าใหญ่กว่านี้นิดนึงได้ไหมอ่า ยินดีต้อนรับ กดที่แสดงนะครับ กำหนดเลือกระบุเวลาเล่นนะครับ ระบุว่าตอนนี้สัก ห้าวิแล้วกัน เดี๋ยวลองเร็วๆ ลูกค้าเห็นง่ายๆนะครับ ห้าวิกดเครื่องหมายถูกนะครับ กด back นะครับ เสร็จแล้วกดส่งด้านล่างนะครับ เครื่องหมายกดส่งด้านล่างปุ๊บ กดส่งไปปุ๊บ นี่สำเร็จละ อันนี้เราก็ไปดู ได้เลยนะครับ เราทำเทียบผลงานครับ ตอนนี้โชว์เวลานะครับ โชว์อุณหภูมินะครับ ตอนนี้ สามสิบ องศานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ อ่า ยินดีต้อนรับขึ้นมาแล้วครับ ข้อความมันก็จะวนแสดงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรามีข้อความมากกว่านี้แล้วก็พิมพ์โปรแกรมใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ อ่า ครับผม วิธีง่ายๆแค่นี้แล้วก็ทำได้นะครับ ในกรณีที่เวลาไม่ตรงกดมาที่อุปกรณ์นะครับ แล้วกดมาที่แก้ไข เวลาแก้ไขครับ กดกำหนด เวลาก็จะตรงละ ครับผม มีข้อสงสัยตรงไหนหรือสนใจป้ายวัดอุณหภูมินะครับ ติดต่อเข้ามาทางไลน์ร้านได้เลยนะครับ